สวัสดีค่ะ เพชรปรับปราหน้าเป๊ะนะคะ ก็กลับมาเจอกับเพชรชี่คลิปแรกนะคะ ที่กรุงเทพมหานครนะคะ ก็หลังจากที่ถึงกรุงเทพแล้วนะคะ เพชรชี่ก็ออกมาหาอาหารที่ตัวเองอยากจะทานนะคะส้มตำปูปลาร้าแบบนี้นะคะ ซุปหน่อไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นห้องนะคะ ก็ได้ไส้กรอกหมูนะคะ ไปฝากพี่สาวดิฉันนะคะ พี่ตองนาตาลีนะคะ กลับมาก็เป็นนู่นเป็นนี่นะคะ ปวดปากบ้างล่ะ ปวดฟันบ้างล่ะโอ้ยพี่สาวฉันตอนไปเที่ยวนี่ก็แรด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 เริงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชวนชิมกันนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าไส้กรอกหมูร้านนี้อร่อยขนาดไหนค่ะ
ค่ะกลับมาแล้วนะคะ ปรากฏว่าพี่สาวฉันไม่ทานค่ะ เนื่องจากนางปวดฟันนะคะ แล้วก็เป็นแผลในปากนะคะ เพชรชี่ก็ซื้อยาป้ายปากให้พี่ตองแล้วนะคะ อยู่ตรงหน้าดิฉันแล้วนะคะไส้กรอกหมูค่ะหน้าปากซอยร้อนเวอร์เลยค่ะ วิธีการทานไส้กรอกหมูให้อร่อยนะคะ ต้องตบด้วยมิกพริก2เม็ดก่อนแบบนี้นะคะ หักพริกมา2เม็ดนะคะ ใส่ปาก ตามด้วยไส้กรอกหมูค่ะ อร่อยมาก ดูดิ ดูสีมัน อ่ะ สั่ง5ไม้เขาให้มา6ไม้แสดงว่าเขาใจดีแถมให้
ร้านที่ชอบแถม
ใช่ ร้านที่ชอบแถม เห็นพี่ตองสวยไง มาอีกคำหนึ่งนะคะ พริก2เม็ดเหมือนเดิม เผ็ดที่ชอบไส้กรอกดำๆที่เขาย่างนานๆอ่ะ อร่อย ขออีกคำหนึ่งนะคำสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะอ้วนไปมากกว่านี้เอาให้เผื่อพี่ตองตื่นมาพี่ตองอยากกิน พริก2เม็ดเหมือนเดิม อ๋อ อร่อย โอเคค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ ไม่ชอบไม่แคร์ไม่ต้องดูค่ะ ชวนชิมไส้กรอกหมูเปรี้ยวๆนะคะ แซ่บเวอร์ ใครอยากกินมาหาเพชรชี่นะ เดี๋ยวจะพาไปกิน บ๊ายบาย